เราเริ่มต้นในชั่วโมงใหม่นะครับหลัง 11 โมงครับ 11 โมง 9 นาทีในวันนี้นะครับด้วย ศิลปินที่มาเยี่ยมเยียนกับเรานะครับและตอนนี้มาอยู่กับเรา เปิดกล้องกันเรียบร้อยนะครับ3คนนะครับก็ ยินดีต้อนรับนะครับน้องขิมวันนี้ทำไมน้องขิมตัวใหญ่ๆ
ไม่ใช่
เอาไว้ใจนะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะเดี๋ยวให้น้องขิมทักทายแฟนๆแล้วก็แนะนำหน่อยว่าวันนี้พาใครมาอย่าง
ค่
แนะนำพี่แนะ
ไงด้วย
ะ
นำพี่
สวัสดีค่ะน้องขิมเบญญานะคะศิลปินนักร้องและนักแสดงหนังสั้นจากช่องกอดอุ่น Channel นะคะวันนี้ขิมไม่ได้มาตัวคนเดียว
ค่ะ
นะคะวันนี้พาเพลงใหม่มาด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าเซอร์ไพรส์ค่ะพา พี่ชายคนหนึ่งที่เข้าวงการลูกทุ่งค่ะเออ
ครับ
จะบอกอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุ้นๆ จะบอกเลยนะคะนี่คือพี่พีทเดอะพีทแบนด์ค่ะเจ้าของเพลงวอนค่ะ
สวัสดีครับพีทครับ
นะครับคุณพีทนะครับก็คือที่เกิดว่าใครฟังนะก็ว่าเธอ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะซึ่งจริงเพลงวอนเนี่ยมีศิลปินลูกทุ่งเนี่ยเอามา cover ด้วยนะ
เยอะครับ
เยอะหลายคนเลยมีปรางทิพย์
ใช่ครับ ไข่มุกก็
ไข่มุกด้วย ใช่นะครับซึ่งมันก็คือกลิ่นอายของความเป็นลูกทุ่งไทยที่มีความเป็นฟิวชั่นแล้วก็มีความเป็นพ็อปอยู่ผสม
ใช่ใช่
นะครับตอนนั้นคุณพีก็ทำเพลงในสไตล์แบบนั้นมาซึ่งตอนนั้นเนี่ย มันยังไม่ได้ล่วงล้ำมาถึงในล
ในูยุค
กทุ่งในปัจจุบันนี้
ใช่ใช่นะตอนนั้นคือเรา
ผู้มาก่อนการ
เออ
ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับมันก็เลยกลายมาเป็นที่มาที่ไปของการทำค่ายนี้ใช่ไหมหรือยังไงเอ่ย
จะกำลังพี่พีกำลัง
กำลังจะเริ่ม
ที่ผมเริ่มทำแล้วครับเริ่มทำค่ายของตัวเอง
จะเริ่ม อ๋อเริ่มแล้วค่ะ
เริ่มมีเป็นรูปเป็นร่างแล้วแต่ก็มีส่วนในส่วนของที่เป็นลูกทุ่ง
เป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหม
ลูกทุ่งอินดี้ลูกทุ่งที่มีความเป็นฟิวชั่นผสม อะไรอย่างนี้
ใช่ซึ่งตอนนี้มันก็แบบโอ้โหอย่างมีเพลงเนี่ยดวงใจของปรางทิพย์ก็มีความเท
ใช่
อืมค่ะ
่ นะครับดนตรีอะไรอย่างเงี้ย
เท่ดี
นะครับก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยหันมาแล้วก็สนใจเทรนด์ไอกลิ่นอายแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะคะนะพูดถึงน้องขิมนะคะก็จริงๆแล้วก็มีผลงานมาแบบเรื่อยๆมาใดๆมานี่กี่เพลงแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ เรื่อยๆ ตอนนี้ก็มีหนึ่งสองสามอันนี้เพลงที่สี่ค่ะเพลงที่สี่ใช่
เพลงที่ 4นะคะ ช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็มีเพลงเราก็ไม่ได้สนอกสนใจ
ใช่ค่ะ
ใดๆ เราก็ยังทำงานของเราต่อไปอะไรอย่างงี้
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
นะคะแล้วที่มาที่ไปของลมๆแล้งๆนี่ยังไงฮะใครชวนใครอะไรยังไงมาเจอกันยังไง
อุ้ย อัน
อ่ะต้องเริ่มจากน้องก่อน
เริ่มต้นจากคือพี่พีตามหาค่ะตามหานักร้องที่แบบว่า
ผมมีเพลงผมเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาด้วยความที่
อ่ามีเพลงใช่ใช่
อยากจะเข้าก้าวขาเข้ามาเหยียบในวงการลูกทุ่งเนี่ย ใช้คำว่าอยากมากๆอยาก
ต้องถามคุณพีทว่าทำไมมันมีอะไรมนต์เสน่ห์อะไรทำไมถึงอยาก
มันตั้งแต่เด็กเราก็ฟังอย่างนี้มาคือเราก็เปิดใจรับอยู่แล้วแล้วคือที่บ้านเขาก็ฟัง
ฮะ
อืม
แม่ผึ้งอย่างเงี้ยผมก็ฟังมาตลอดฟังทุกครั้งใน
อ่า
playlist ใน YouTube เนี่ยผมต้องฟังอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อ่า
ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอย่างนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ทีนี้พอแบบ ไหนๆก็แบบว่าช่วงนี้ก็ทำเพลงอยู่เบื้องหลังแล้วก็เลยแบบเอ้ยเรา แต่งเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งให้มันเป็นแบบ
อ่า
อืม
กลิ่นอายลูกทุ่งนะแต่แบบว่าก็ยังมีความเป็นป๊อปของเราอยู่ในด้วยสไตล์ของเราอ่ะก็
ค่ะ
อ่า
ยังมีความเป็นป๊อปอยู่แต่ก็เสริมความเป็นลูกทุ่งนิดนึงก็ได้เพลงนี้ขึ้นมาทีนี้ไม่มีนักร้อง
อ่า ครับ
ก็เลยไปถามน้องชื่อน้องเอ็กซ์เป็นมือกีตาร์อดีตมือกีตาร์วง The Pit Band เอ้ยน้องเอ็กซ์มีใครแนะนำไหมน้องเอ็กซ์ก็แนะนำสาวน้อยคน
ครับ อ่า
ค่ะ
อ่
นี้มา
ใช่
าซึ่งตอนนั้นขิมทำอะไรอยู่ยังไงอะ
ตอนนั้นขิมยังไม่มีแผนที่จะทำเพลงด้วยซ้ำค่ะพี่ท็อปมันทิ้งไว้นานตั้งแต่แบบหลังโควิดหายไป
เออหลังโควิดหายไปแล้วก็
ก็ ก็เอา fade ตัวเองมาแบบว่ามาเล่นหนังสั้นมาทำหนังสั้นกับเพื่อนค่ะเพิ่งเริ่มมาได้2-3
อ่า เออเออเออ
เดือนเองแล้วทีเนี้ยประกอบกับแบบ พี่เขาส่งไกด์มาแล้วคือแบบเฮ้ยขิมชอบขิมอยากแบบ
ครับ
feel แบบว่านิวจิ๋วร้องลูกทุ่ง
อ่า
อ่าตอนนั้นคืออารมณ์มันอยาก
ใช่ใช่ใช่
อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
ได้ ใช่นิวจิ๋วร้องลูกทุ่งเฮ้ยพี่ชอบอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวโอเคก็เลย
นิวเจล
contact กันไว้แล้วก็คือมีการพูดคุยกันอะไร
เออแต่มันมีช่วงหนึ่งที่ขิมก็แบบว่าเหมือนแบบทำค่ายอะไรของตัวเองด้วยอยู่ช่วง
คุย
ใช่ใช่ช่วงแบบแรกๆของก่อนโควิดนิดนึงค่ะใช่
หนึ่งเหมือนกัน แรกๆเลย อ่าใช่ก็เรียกว่าแต่คำก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนของการทำงาน
ค่ะ
ประมาณหนึ่งแล้วว่าหนึ่งเพลงเนี่ยอุตสาหกรรมดนตรีที่มันเปลี่ยนไปในยุคโซเชียลเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันมีต้ององค์ประกอบอะไรบ้าง 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าแน่นอนที่สุดตอนนี้การเป็นศิลปินหรือจะทำเพลงหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยความไม่มันจะไม่เหมือนกันเหมือนกับในโลกเดิมๆคือการที่
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
มันมีเรื่องของโซเชียลมีเดีย
อ่า
เข้ามา
ใช่ค่ะ
มันดูเหมือนง่ายนะใครๆก็เป็นศิลปินได้แล้วก็ทำเพลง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 แต่ท้ายที่สุดคือเอาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
มันตลาดมันเยอะความต่างของเพลงในสไตล์ของขิมเองหรือว่าทางคุณพีทเองเนี่ยมองยังไงบ้างเพราะว่าโอ้โหช่องมันเยอะค่ายมันเยอะศิลปินก็มากเราจะมีความโดดเด่นยังไงในตลาดบ้างครับ
อันดับแรกเลยเราก็ต้องมั่นใจในของของเราก่อนว่าเออเราก็ของของเราก็มีคุณภาพ <laughs> มากเพียงพอแต่เราเข้าใจอะนะตอนเนี้ยการปล่อยเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเราโยนหินลงไปในมหาสมุทรอ่ะมันไม่มีทางที่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมได้มันก็ต้องใช้ปัจจัยหลายๆอื่น
เออ
ที่จะต้องทำให้มันเกิดขึ้นมาซึ่งถามว่าผมก็ด้วยความต้องยอมรับว่าเป็นคนรุ่นเก่านะทุกวันนี้ผมก็ตอบคำถามตัวเองไม่ได้ว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เพลงมันยอดวิวเป็นร้อยล้านเหมือนที่เด็กสมัยนี้เขาทำกัน
เออ อ่า
ยังเป็นคำถามที่ผมพร่ำศึกษาอยู่ตลอดเวลาว่า
บอกเลยว่ามันไม่มี
ทำยังไง
คุณพีทมันไม่มีคำตอบมันไม่มีคำตอบแม้กระทั่งค่ายเพลงอื่นๆอ่ะไม่ต้องอะไรค่ายเพลงใหญ่ๆอ่ะเวลาเขาทำเพลงอ่ะ
ใช่ ผมก็ไปถามเขาหมดว่าทำยังไงหรอ
เออ
ไม่มีใครตอบผมได้สักคนบอกว่า
มันไม่มีคำตอบว่ามันต้องจะทำยังไงเพราะถ้าเกิดว่ามันมีคำ
อืม
ค่ะ
ตอบเนี่ยคนก็จะแห่ทำกันหมดแล้ว
อืม
คือทุกวันนี้มันอยู่ที่ว่าหนึ่งเพลงโดนหรือเปล่า
อืมใช่
เพลงมันเข้าไปจี๊ดใจคนไหมเอออันนั้นคือส่วนหนึ่ง
ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็รวมทั้งปัจจัยอื่นๆเช่น media ต่างๆสื่อ support
อืม
อือ
หรือว่า
อืม
หือ
คือบางคนอ่ะพี่ท็อปนะคือยังพูดกับน้องๆหลายๆคนเลยว่าคือบางคนอ่ะทำเพลงดีดีเพลงนี้โดนมากเลยแ
อืม
อืม
ต่ว่าทำอยู่ในบ้านตัวเองอ่ะ
อืม
เพราะมันอยู่ในบ้านตัวเองอ่ะคนไม่รู้อ่ะ พี่ท็อปเรียกว่าเพลงเหล่านี้คือเพลงแอบออกไม่บอกใคร
เออประมาณนั้นค่ะ
แอบออกเอ้าออกแล้วเหรอเอ้าเพลงนี้มาเพลงออกมาเมื่อ3
<chuckles> ออกตอนไหนอะ
เดือนแล้วเหรอแต่เพลงดีทำไมไม่โปรโมทล่ะอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นและทำให้เสียโอกาส
อืม
เพลงดีๆหลายๆเพลงเลยอ่ะคือแบบไม่ได้ถูกโปรโมท
อืม
ไม่ได้ถูกพูดถึง
ครับใช่ใช่
ก็จะดังอยู่ในเฉพาะแบบว่าอ่ะของกลุ่มแฟนคลับตัวเองคนที่ติดตามช่องนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ถูกเป็นแมส
อืม ค่ะ ใช่
ในปัจจุบันนี้ก็ต้องอาศัยแบบองค์ประกอบอื่นๆในการที่จะต้องนำเสนอว่าเอ้ยมันมีเพลงนี้เกิดขึ้นในโลกให้คนเข้าไปฟังกัน
อืม
ครับ
แล้วบางทีเพลงมันจุดติดมาไม่ต้องอะไรเพลงคลื่น แพรชนาเห็นปะ
อืม อืม
อืม
ก็เนี่ยเหมือนกันเลยแพรชนาเพลงแรกเนี่ยถามว่าเพลงปีกหัก ทำมาก่อนนะได้ยอดวิวไปประมาณ 60,000 วิว
อืม
60,000 วิวอืม
60,000 วิวแต่อยู่แกรมมี่แล้วนะ
อ๋อยังไม่มา
60,000 วิว น่าจะพับเสื่อกลับบ้านแล้ว 60,000 วิวอ่ะยังไม่ถึงแสนเลยตอนแรกอ่ะ
อ่า
แต่ว่าก็ทำเพลงขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็รู้แล้วมันต้องออกมาเฮ้ยแอบออกไม่ได้เพราะสมัยก่อนเราไม่รู้จักแพรชนาเลยนะ
อืมอืม
ใช่ค่ะ
พอมาแบบเฮ้ยพอออกสื่อออกอะไรปั๊บอะไรเงี้ยพอรู้สึกเฮ้ยแพรชนาเฮ้ยเพลงคลื่นคลื่นคลื่น
อืมอืมอืมคนนี้
มันเลยกลายเป็นตอนนี้111 ล้านวิวอ่ะ
สุดยอดค่ะ
สุดยอดเลยนะฮะมาพูดถึงลมลงแล้งๆนะครับพอหลังจากที่ได้โจทย์เพลงมาโจทย์ของดนตรีในภาคของการผลิตจะเป็นไงคุณพีท
อืมฟังปุ๊บ ค่ะ
ผมต้องการเพลง ลูกทุ่งที่มีความเป็นป๊อป เนี่ยโจทย์หลักๆของผมที่คิดมาแค่นี้เลยแล้วผมต้องหานักร้องที่
โจทย์หลักเลย
ด้วยความที่เมโลดี้เนี่ย
ครับ
มันต่ำและสูง แบบกว้างมากผมบอกน้องน้องเอ็กซ์ที่หาฝากถามนักร้องเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเอาคนที่แบบ
คนที่ร้องได้จริงๆ
ต้องได้ร้องได้จริงๆเขาก็แนะนำขิมมา
แล้วพอที่ส่งมาอันนี้คือเห็นเนื้อแล้วอยากได้อยากร้องอยากทำแหละ ก็ต้องเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าต้องมาร้องก่อน
โอ้ยเราต้องจูนกัน
จูน
พักหนึ่งแต่จริงๆเป็นกับขิมเนี่ยคือจูนกันติดง่ายมากๆไม่รู้อะไรกันก็ไม่รู้แต่คุยกันแป๊บเดียวก็คลิกแล้วว่าเออเราไว้ใจว่าเฮ้ยคนแบบเนี้ยเราชอบเราอยากทำงานด้วย
ปรับคีย์ ค่ะ <chuckles> ขิมเป็นคนไฟค่ะไฟ
อืม เขาเป็นคน เป็น fighter อะ
เออ
อย่างเงี้ยผมชอบอะไรเงี้ยคือเขาสู้แล้วก็ เทียบคีย์กันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเฮ้ย มั่นใจมา
มั่นใจอยู่ได้
นั่นเลยมาร้องอย่างเงี้ย
มาเลยมาปุ๊บมาส่วนนี้ทำการบ้านกันยังไงบ้าง
อืม
ปรับคีย์ค่ะในเรื่องของการปรับคีย์เพราะว่าตอนที่เป็นไกด์มามันค่อนข้างที่จะต่ำแต่ทีเนี้ยพอ มันต่ำแล้วเสียงมันขิมจะจมแต่ขิมเป็นคนเสียงเล่นเสียงสูงอยู่แล้วปกติค่ะทีเนี้ยก็เลยปรับกันไปปรับกันมาโอ้โหคอวิดีโอคอลด้วยความที่พี่เขาอยู่ชลบุรี
อืม อืมอืม
ค่ะ
อ๋อ
พี่แบบนี้ได้ไหมขิมก็พยายามส่งพี่คีย์นี้เนี่ยรู้สึกแบบสูงไป รู้คอมันเหลือแค่เนี้ยมันรู้สึก
สูงไปก็จะแหลมเกินไป
หายใจไม่โล่งโอเค ปรับไปปรับมาประมาณ5รอบค่ะกว่าจะได้
โอ
ห้นึ่งเลยเนี่ยก่อนลืมไปว่าก่อนที่จะเริ่มต้นนั้นทุกอย่างผมต้องอธิบายเนื้อเพลงก่อนว่า
คีย์ที่เหมาะสม
เออ
บอกว่าขิมเพลงมันคือเมียน้อยนะ
อ่า
<laughs> ขิมหนูรับได้หรือเปล่าอะไรเพราะว่าได้เอาเรื่องราวเนี่ยมาจาก
เออประมาณนั้น
เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
ก็แบบว่าเออเราก็คิดแทนเขาว่าเฮ้ย ถ้าเขาเป็นอย่างนั้นนะอยู่จุดนั้นแล้วเจอผู้ชายที่แบบว่าก็มีเมียอยู่แล้วแล้วแบบยังจะมาทำไม่ดีใส่อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นใจกันบ้างเอาประมวลมาอย่างเงี้ยมาเล่าให้น้องเขาฟังว่า
อ่า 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 อ่า
หนูรับได้เหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่า มันจะเป็นเมียน้อยไปทันทีเลยนะ
ชอบมันคือด้วยความที่อารมณ์เพลงมันตั้งแต่ขิมทำเพลงของตัวเองก่อนหน้านี้ละมันก็ feel สามรักสามเศร้าอยู่
อ่า
อืม
เดินมาสามเพลงรวดแล้วค่ะก็ได้ชอบเพลงดราม่าด้วยเราชอบเป็นคนที่แบบว่า
เพลงดราม่า
inner ใช่ชอบใช้
อ่า
inner ในการร้องเพลงฉะนั้นทุกเพลงมันคือศิลปะที่สวยงามขิมชอบ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาแบบไหนขิมก็ชอบ
อ่า
ซึ่งเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาถ่ายทอดออกมาได้ ตรงใจผมมากแล้วคือผม happy
อ่า
happy มากทำออกมาเสร็จแล้วก็คือแบบ
ค่ะ
เฮ้ยเราชอบ
โอเคนะครับ
แค่นี้ก็จบแล้ว
นี่นะครับพอเสร็จแล้วปั๊บมันก็เป็นในเส้นเรื่องของมิวสิกวิดีโอที่จะต้องโดนวางว่าเอ้ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนซึ่งแน่นอนที่สุด
ค่ะ
ตัวเพลงมันเล่าเรื่องด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับแล้วตัว MV นะครับ
ตัวมีทีแรกอะขิมวางเพื่อนไว้ว่าเออเราบอกว่าเอา LGBTQ ไหมผู้หญิงสามคนเลย
อ่า อ่า
เอาไปเอามา
ยูริอ่ะยูริเนี่ยยูริยูริ
อ่าประมาณนั้นประมาณจริงๆขิมวางไว้ค่ะแต่ทีเนี้ยมันคิดไปคิดมาอยากให้มันง่ายง่ายก็เลยแบบอ่ะไปปรึกษาพี่ไปถ่ายที่
ยูริยูริเออ ครับ
อืม
S1 ดีกว่า
อ่า
เพราะว่าด้วยความที่เราไว้วางใจในคุณภาพของทาง S1 ที่เขาผลิต
อ่า
งานออกมาแล้วสตูก็สวยด้วยอะไรประมาณเนี้ยว่าพี่
อ่า
เพลงมันจะมาไม่เป็นไรมาไม่มาไม่เป็นไรขิมมองว่าเราแค่ถ่าย
อืม
sync ก็พอเดี๋ยวขิมเล่น inner แล้วให้เขาเล่นมุมกล้องเอา
อ่า
ที่เหลือขิมเอา reference แบบอยากได้โทนสีนี้นะพี่อยากได้
อ่าใช้ไฟ
ตาม ตามเป๊ะที่ต้องการเลยค่ะ
อ่า นะครับใช้ไฟ
ไฟส้ม
เหลืองหรือไฟขาวไฟส้มอะไรก็บอกเขาอะไรอ่ย่างเงี้ย
ใช ค่ะใช่ประมาณนั้น
นะครับ นะซึ่งพอออกมาแล้วต้องถามคุณพีทนะครับว่าพอใจขนาดไหน
โอ้100%เต็มครับ
อ่า
ตอนแรกนอยทำเสร็จแล้วนะผมจะเป็นคนอย่างเงี้ยคือนอยว่าเฮ้ยแล้ว
แล้วมันจะดีเหรอ
มันจะดีเหรอมันจะประสบความสำเร็จไหมเลยเคยไปบ่นกับน้องว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จอย่าว่ากันนะอะไรเงี้ยเขาพูดมาประโยคนึงผมปลดล็อกทุกอย่างเลยบอกว่าพี่เพลงจะดังหรือไม่ดังมันอยู่ที่ดวงเราปล่อยไปแล้วก็คือแบบว่า
เออ เออ
เราทำเสร็จแล้วคือจบ
อยู่ที่คนฟังนั่นแหละว่าเขาจะ
ใช่
ใช่
feedback ยังไงบ้าง
เนี่ยผมเลยมั่นใจว่าเฮ้ยผม happy มากที่จะทำงานกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่
เออ
เหมือนกับ ก็ให้กำลังใจกันด้วย
ครับ
เราก็พร้อมที่จะทำกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเรา
อ่า
happy มากก็ปล่อยทีนี้ก็เป็นเรื่องของ <laughs> โชคชะตา
ปล่อยค่ะปล่อย ดังไม่ดังไม่เป็นไรแต่ขิมมองว่าทุกเพลงมีคุณค่าขิมพาเพลงขึ้นคอนเสิร์ตทุกทุกเวที
แต่เรามีความสุขอ่ะ
อ่า
ใช่ขิมจะพาผลงานขิมขึ้นเวทีทุกเวทีค่ะ
อืม
ฝากจะฝากทุกครั้งเราในฐานะที่แบบ อาจจะดังวันนี้พรุ่งนี้อาจจะดังไม่รู้แต่ขิม
อีก 10 ปีข้างหน้าค่อยมาดังก็ไม่ว่า
พร้อมเสิร์ฟ ฝากด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใครจะ ใครจะไปรู้ดูสิคุณจือบ่อคุณกุหลาบเนี่ยคุณกุหลาบเนี่ยเป็นยังไงล่ะ15
จริง
ปีนะกว่าจะมาเป็นกุหลาบก้านตองทุ่งเงินเนี่ย
<laughs> อืม อืม
ก็คือพี่จริงๆเราความรู้สึกว่าเออก้านตองก็ดังในระดับที่เป็นลูกทุ่งอยู่แล้วที่อยู่ในกลุ่มนี้ถูกปะ
ค่ะค่ะค่ะใน
ครับ
เออเรา
กลุ่ม
ก็รู้อ่ะก้านทองดอกอ้อดอกอ้อก้านตองแต่ว่ามันยังไม่มีเพลงที่มันจึ้งไง
อืม
อืม
แล้วใครจะไปรู้อยู่ดีก็จือบอคนก็เต้นกันดูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใครเพราะเราไม่รู้เรื่องเลยเพราะตอนนี้เขาทำจือบอเขาก็ทำเคืองใจมาก่อนมันก็ไม่ดังไง
มาเฉยเลย อืม
อืม
เคืองใจคล้ายๆกันนะขิมว่าแนวเดียวกัน
เออ ใช่ใช่เออใช่แต่มันก็ไม่ดังเห็นป่ะ
จังหวะค่ะ
เออใช่ไหมมันจังหวะชีวิตของดวงแล้วก็รู้สึกว่าเออจือบอกมัน คนมันก็แบบเหมือนเข้าไปจี๊ดใจคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออทำนองนั้นคือสูตรสำเร็จของเพลงนะทำเลยทำเรื่อยๆแล้วก็คือไม่จำเป็นจะต้องมารอสมัยก่อนนะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่ายุค90คุณพีเนี่ย
อยู่
คือต้องบอกว่าเราต้องแบ่งเฮ้ยเพิ่งปล่อยไป
ใช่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 
เพิ่งปล่อยไปว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องรออีก 6 เดือนเดี๋ยวเผื่อคนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ่า
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สูตรนี้ไม่มีในโลกแล้ว
ใช่
สูตรนี้ไม่มีในโลกแล้ว
ต้องขยันทำไปเรื่อยๆไปเลยคือต้องห้ามท้อห้ามหยุดถ้ารักจริงๆต้องทำไปเรื่อยๆทำไปเลย
ใช่ถูกต้อง แม้กระทั่งค่ายใหญ่เองนะเดี๋ยวนี้นะ2 เดือนทีเบอร์ใหญ่สุดต่ายอรทัยในแกรมมี่2
อืม
เดือนปล่อย2 เดือนปล่อย2 เดือนปล่อย
อืมอืม
ทำที5เพลงเลยแล้วก็ปล่อยเลยปัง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 
อืม
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นเวอร์ชันไลฟ์เวอร์ชันรวมอะไรอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คิดแบบนี้สมัยก่อนเราต้องคิดโอ้ยเดี๋ยว6 เดือนปล่อยทีเดี๋ยวคนแบบจะเบื่อไม่เลยจ้ะเออถ้า6
อ่า ค่ะ
เดือนปล่อยคือหายไปจากโลกทันที
หายมันจะเงียบไปเลยค่ะว่าเราไม่มีผลงานต่อเนื่องอืม
เออ ไม่มีผลงานเออเหมือนตกขบวนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
นะคิมปรับตัวยังไงกับโลกโซเชียลมีเดีย
ขยันเสิร์ฟ ต้องตอนนี้ก็คือขิมมองว่า อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็
เออ
สื่อตอนเนี้ยมันไปได้หลายทิศทางแล้วก็มีรายได้ในหลายทิศทางด้วย
ครับ ถูก
นะคะแม้กระทั่งคนที่ไม่มีผลงานเพลงหรือเป็นเน็ตไอดอลได้หมดเลยฉะนั้นทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับว่าเราขยันเสิร์ฟให้ AI เขา
อ่ะ ถูก อ่าให้เขาดันให้เราอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
มันจะ mass เมื่อไหร่ไม่รู้ ขยันเสิร์ฟฉะนั้นในขิมมองว่าในฐานะที่เราเป็นศิลปินมีผลงานแล้วเนี่ย เรามีอะไรที่มันเกี่ยวกับวงการบันเทิงที่ทำได้อีกไหมขิมก็เลย
อ่า
รวมตัวกับเพื่อนๆค่ะจับกันมาเล่นหนังสั้นทำหนังสะท้อนสังคม100%โดยที่แบบว่าไม่มีเรื่องแบบว่า
อ่า ครับ
ผัวผัวเมียไม่มีเลยค่ะเรื่องเตือนภัยล้วนๆเลยค่ะเรื่องเตือนภัยเรื่องกลโกงเรื่องแบบว่า
เออ
คนนั้นโกงคนนี้เรื่องดูถูกเรื่องสังคมไทยที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยค่ะมีอะไรบ้าง
ก็เรียกเป็นเทรนด์ตอนนี้ก็คือที่เราเรียกกันว่าละค่รคุณธรรมนั่นแหละ
ใช ถูกต้อง
อ่
อืม
ค่ะมันคิดว่ามันล้อกับเนื้อหาของเรื่องราวของเพลงของแต่ละศิลปินได้ด้วย
า อ่า
ค่ะใช่ค่ะก็เลยทุกวันนี้ก็เริ่มมันเริ่มมีคนจำหน้าได้ก็ดีใจแล้วค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้ว
เออนะซึ่งต่างๆนานาเหล่านี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำแยกมาจากเพลงก็ทำไปตรงนี้ด้วย feedback เป็นไงบ้างครับละครสั้น
ค่ะ อือหือ feedback ตอนนี้ค่ะมีหนึ่งคลิปที่กำลังจะทะลุ1 ล้านวิวแล้วค่ะ
โอ
แล้วก็
้
ที่เหลือก็เล่นเล่นแล้วก็มันก็ไหลเรื่อยๆตอนนี้ก็หลักแสน up 2-3 แสนขึ้นขึ้นขึ้นเพิ่งทำได้2-3 เดือนเองค่ะพี่ท็อป
เห็นไหม
เพิ่งทำค่ะ
อะไรใหม่ๆที่เรายังไม่เคยทำก็ต้องลอง
เออ ลองค่ะ
ถ้าเราว่าจะก็จะไม่เกิดขึ้น
ใช่คิดแล้วทำเลยเพราะว่าเดี๋ยวขิมมองว่าอย่างน้อยเราโผล่ออกสื่อหน้าตาเราเนี่ยออกสื่อโซเชียลเรื่อยๆขยันเสิร์ฟค่ะขยันเสิร์ฟ
เออ อ่า ใช่ใช่ใช่นะฮะอย่าหยุดยั้งเลยเช่นเดียวกับตรงคุณพีทนะตอนนี้ก็เข้าย่างก้าวเข้ามาสู่วงการลูกทุ่งแล้วนะครับแล้วก็ทำลูกทุ่งป๊อปอย่างที่อยากใจอยากทำอยากเป็นนะครับ
ใช่
เดี๋ยวยังมีอีกยังมีเพลงอยู่ในสต็อกอีกเยอะ
ยังมีอีก โอ้ดีมากเลยขอบอกเลย
เพียบเลย
ต้องขยันทำต้องขยันทำ
ใช่ใช่ใช่นะมีหลายๆเวอร์ชันอาจจะเป็นเวอร์ชันนี้ที่เป็น acoustic unplugged
ครับ อืม อ่
อื
ก็ได้เออล่าสุด
าจริงด้วย
มค่ะ
นี้มันยังมีคนอื่นมีของตรีเซตลงเนี่ยก็เตรียมเขาเพิ่งจะปล่อยเพลง original มานะเขาบอกเนี่ยเขาจะทำอะคูสติกอีก
อื
เป็นกีตาร์ตัวเดียว
ว้าวดีเลย
ม
เพลงเขาเองเนี่ยเพิ่งปล่อยมาเมื่อสองเดือนยังไม่ถึง2
ค่ะ
เดือนเลยเดือนกว่าๆเนี่ย
อื
เออนะครับนี่ก็เพิ่งจะเข้าชาร์จกับเรามาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็บอกอะไรงั้นทำอะคูสติกเพิ่ม
ม
อย่างน้อยคนก็ได้ฟัง
ทำเรื่อยๆค่ะ
เอออะไรอย่างเงี้ยใช่จริงๆนะครับต้องขยันอย่าแบบว่าอย่าแบบนั่งเฉยๆอะไรเงี้ยให้โอกาสมานะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะได้ฟังเพลงจากในส่วนของการดูแลของคุณพีทยังไงบ้างครับจากนี้ไป
ใช่ ก็ ในส่วนตัวของค่ายของผมที่ตั้งก็คือก็เดี๋ยวยังมีเพลงแน่นอนเดี๋ยวจะเอามาฝากที่นี่
ครับ ได้ด้วยความยินดีแล้วศิลปินที่อยู่ในสังกัดหรืออะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนครับ ก็กำลังหากันอยู่ครับแต่แน่ๆคือเดี๋ยวก็จะ
อ๋อ
อืม
ทำกับขิมต่ออีก
อ่า
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะสู้ไปด้วยกัน
ยังคุยกันถึงเพลงต่อไปว่าแล้วเราจะทำกันต่อนะอะไร
อ่า
ไม่ทิ้งกัน
อ่าดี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 อย่างน้อยที่สุดเราก็จะได้มีอุตสาหกรรมเพลงแล้วก็มีความเคลื่อนไหวต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ก็ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยละกัน
ได้เลยด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะอ่ะน้องขิมได้ฝากอะไรกับแฟนๆ
ครับ
ค่ะ
หน่อย
ก็ ฝากเนื้อฝากตัวกับชาวคนลูกทุ่งด้วยนะคะน้องขิมเบญญาก็เป็นศิลปินน้องใหม่นะ <laughs> เป็นศิลปินที่ อยู่ในช่วงโควิดอยู่พักหนึ่งนะคะก็ตอนนี้ก็ขยันขยันเสิร์ฟแฟนๆเรื่อยๆก็ฝากผลงานน้องด้วยละกันค่ะชื่อเพลงว่าลมลมแรงๆนะคะในช่อง
แรง
YouTube แล้วก็ในสื่อโซเชียลต่างๆก็สามารถ search ได้เลยลมลมแรงๆขิมเบญญานะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงาน
อ่า
ละครสั้นด้วยนะคะทางช่องกอดอุ่น Channel นะคะหรือว่า Facebook ด้วยขิมเบญญาค่ะ
อ่า
search ไปก็เจอทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
อ่านะคะอ้าวถ้าเกิดว่าแฟนๆฟังแล้วเมื่อกี้นี้เราได้ฟังลมลงแรงๆไปแล้วนะครับก็ขอได้แล้ววันนี้นะครับที่คนลูกทุ่งของเรานะครับพลังมวลชนของแฟนคลับนี่แหละซึ่งก็จะทำให้เพลงมัน
อืม
เข้ามาสู่ในชาร์ตพอมันเข้ามาในชาร์ตปั๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการถูกเปิดถูกเล่นย้ำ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 และคนก็ขอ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 ดีเจก็เปิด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 อย่างเงี้ยนะครับอย่างปรากฏการณ์เพลงคลื่นที่ก็เรียกว่าตั้งแต่เราบทขยี้แรกมาคลื่นลูกแรกมาจนถึงวันนี้อยู่ในชาร์ตกับเรามา7เดือน
โอ้ ย ค่ะ 7 เดือน
ๆโอ้ย
7 เดือนกับ 111ล้านวิววันก่อนนี้เพิ่งมาขอบคุณแฟนๆ
แล้ว น้องเก่งมาก ค่ะ
กับด้วยตัวเองเลยน้องแพรชนะแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะมีเนี่ยฮิวใจต่อใน
อืม
โอ้ย
ในเพลงต่อไปเร็วๆนี้
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีอีกหลายศิลปินเลยนะฮะที่จะตบเท้ากันมานะครับเอาละ วันนี้ขอบคุณน้องขิมแล้วก็พีทมากๆนะครับขอบคุณนะคร
ขอบคุณครับขอบคุณครับขัอบคุณครับ
บที่แวะเวียนมาพูดคุยกับเราครับในช่วงของเปิดไมค์เมาท์ เปิดไมค์เมาท์
คนลูกทุ่ง FM 103
Top 20
ฮิตติดเทรนด์
เสียงหัวใจมันถามว่าเหนื่อยพอหรือยัง ที่ทุ่มเทไปให้ไปทั้งใจแต่เธอไม่ได้สนใจเลย ไม่เคยถูกเลือกจากเธอสักครั้งเลยไม่เคยอยู่ในสายตา บางครั้งก็ท้อเจ็บไปทั้งหัวใจ ฉันเหนื่อยแล้วที่ต้องรักเธอข้างเดียว กี่ครั้งที่เธอไม่สนไม่แคร์ว่าฉันจะเป็นยังไง ฉันเหนื่อยแล้วที่รักเท่าไรไม่เคยมีความหมายอย่าพยายามยัดเยียดตัวเองเข้าไปในหัวใจใคร ถ้าเขาไม่ได้ต้องการ ฉันพยายามเท่าไร เหมือนมันไม่เคยไปถึงหัวใจเธอเลย สักครั้ง ยิ่งพยายามยิ่งทรมาน